กินอย่าให้บก จกอย่าให้ขาด บ่ให้เหินเป็นหาด บ่ให้ขาดเป็นวัง ท่านประธานครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้าจะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกนาปี ผมอยู่ในพื้นที่ครับ ไปไหนมาไหนพี่น้องก็ถามครับ ผู้แทน ข้าวปีนี้มันเป็นยังไงราคาเป็นตะถือคือเก่าบ่ผู้แทน ซอยชาวนาเนี่ยเด้อปีนี้บ่เป็นตลอดเด้ ปัญหาต้นทุนการเกษตรที่สูง เมล็ดพันธุ์แพง ปุ๋ยแพง ค่าแรงแพง น้ำมันแพง สิ่งเหล่านี้ครับ คอยกัดกร่อนและสร้างภาวะจำยอมให้กับพี่น้องชาวนา ที่ต้องทนทุกข์อยู่กับสภาวะของการทำนาที่ขาดทุน บ้านผมครับภาษาอีสานเรียกว่าลุบครับลุบทุน เป็นอยู่อย่างนี้มาโดยตลอดครับท่านประธานครับ หากรัฐบาลยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาข้างต้นได้ท่านประธานครับ ท่านจะต้องมีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเดินไปไหนชาวนาจะถามเป็นเสียงเดียวกันครับ
ชาวนาครับ
ไร่ละพันสิได้บ่ผู้แทนปีนี้ หวังว่ารัฐบาลของท่านนายกแพทองธารชินวัตรจะมีมาตรการดังกล่าว คือออกมาซับน้ำตาพี่น้องชาวนาเหมือนกับรัฐบาลก่อนๆที่ผ่านมาให้ท่านรัฐมนตรียืนยันสั้นๆนะครับ
อยากจะ
ว่าเรื่องของมาตรการค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทเนี่ย ปี 67/68 เนี่ย ท่านฟันธงได้ไหมครับว่าจะยังมีอยู่หรือไม่ หลายครอบครัวต้องกู้หนี้ยืมสินมาใช้ในการลงทุนทำนา อีกทั้งหลายคนจำเป็นครับต้องนำเงินมาใช้จ่ายในครัวเรือน การจะให้เขารอคงเป็นไปไม่ได้ครับ การดำเนินมาตรการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี หรือจำนำยุ้งฉางเนี่ยจึงได้รับความสนใจจากพี่น้องเกษตรกรชาวนาเป็นจำนวนมาก แต่ท่านประธานครับ ปีนี้อีก2 อาทิตย์จะเกี่ยวแล้วครับ รัฐบาลที่นำโดยท่านนายกแพทองธารชินวัตร ปีการผลิต 2567 เนี่ย นโยบายที่จะใช้ในการพยุงราคาข้าวรักษาเสถียรภาพข้าวมิดซีรี อีก2 อาทิตย์ครับ และไม่มีท่าทีว่ารัฐบาลจะดำเนินการใดๆ ที่ผ่านมาท่านประธานหลายพื้นที่ เผชิญปัญหาน้ำท่วม บางพื้นที่เผชิญปัญหาน้ำแล้ง บางพื้นที่เผชิญปัญหาข้าวเป็นโรคพอเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยว เกิดปัญหาข้าวล้นตลาด ราคาข้าวตกต่ำ รัฐบาลจะมีมาตรการรักษาเสถียรภาพ และพยุงราคาข้าวเปลือกนาปี ไม่ว่าจะเป็นมาตรการประกันรายได้เกษตรกร มาตรการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี หรือจำนำยุ้งฉาง มาตรการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร หรือมาตรการอื่นๆจะยังมีอยู่หรือไม่ และจะดำเนินการเมื่อไหร่ หากไม่มีจะมีมาตรการใดมาทดแทน